ท่านประธานในพิธีที่เคารพ กับผม ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ Humanized Education โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส มีความยินดีและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากการดำเนินโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เป็นโครงการที่เน้นสร้างวินัย คุณธรรม และทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน โดยเน้นสร้างผู้เรียนให้สำเร็จออกไปมีงานทำ และเป็นคนดีในสังคม ซึ่งผู้เรียนจะต้องสามารถจบออกไปแล้วทำงานได้จริงอย่างมีคุณภาพ ดังนั้นครูผู้สอนจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะสร้างความสุขและการพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ Humanized Education โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตวิญญาณของความเป็นครูให้กับครู Hands On เน้นการพัฒนาครูผู้สอนให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครูที่สมบูรณ์แบบ มีกลยุทธ์และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการจัดการเรียนรู้ที่ก่อเกิดความน่าสนใจ ความท้าทาย และสร้างความสุขความปลอดภัย ถูกสุขอนามัยให้แก่ผู้เรียนและครูผู้สอน รวมทั้งเกิดผลสัมฤทธิ์ในตัวผู้เรียนเป็นไปตามมาตรฐานและคุณภาพที่กำหนด นำไปสู่การนำไปใช้ในการประกอบอาชีพและในชีวิตประจำวัน และเป็นแกนหลักในการเข้าร่วมช่วยเหลือผู้คนสังคมชุมชนและประเทศชาติในอนาคต รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการออกกลางคันของผู้เรียนในสถานศึกษา และพัฒนาสถานศึกษาที่ได้เข้าร่วมโครงการทั้ง สามสิบ แห่ง สู่การเป็นสถานศึกษาต้นแบบแห่งความสุข โดยกำหนดจัดงานในรุ่นที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรุ่นที่สองในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมลองบีชชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการดำเนินงานครั้งนี้ มีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ สถานศึกษา โดยแบ่งออกเป็นสองรุ่น รุ่นละ สิบห้า สถานศึกษา มีเข้าร่วมอบรม เชิงปฏิบัติการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ Humanized Education รุ่นละ สี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบ คน ในการดำเนินงานทุกกิจกรรมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา คณะกรรมการทุกฝ่าย สถานศึกษาทั้ง สามสิบ แห่ง โดยมีวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเป็นแกนหลักในการดำเนินการจัดการในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ Humanized Education ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดของอสจเพชรบุรีทุกท่านนะครับ ซึ่งได้ได้ทราบว่ามีท่านผู้อำนวยการมาสองสามท่านนะครับ ท่าน รองผู้อำนวยการ ท่านคณะ ครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ รวมทั้ง ท่านแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน ที่ได้มาร่วมในการ จัดโครงการดังกล่าวนี้นะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่า Humanized Education นะครับ ในรุ่นที่หนึ่งนี้ ต้องต้องขอ บอกกับพวกเราว่า ท่านเลขาธิการนะติดภารกิจสำคัญนะไม่ไม่สามารถที่จะมา เป็นประธานในการเปิดในครั้งนี้ได้นะครับ ก็ เลยผมต้องมาทำหน้าที่ในการเปิดในครั้งนี้แทนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่า ได้มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราคงจะต้องขอขอบคุณทางสำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษานะครับที่ได้ ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งเลยในการที่ทำให้เกิดโครงการนี้ โครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการที่เป็นผลพวงมาจากเราจัดโครงการใหญ่คือโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางเรียนพระดาบสนะซึ่งซึ่งพวกเรา ก็จะทราบดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการเดียวของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีระยะเวลาดำเนินการโครงการที่ยาวที่สุดนั่นก็คือเป็นโครงการที่ใช้เวลาถึงสิบปี นะครับอันนี้ก็ก็ก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะยั่งยืนและถาวรนะเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่เน้นในการสร้างคน นะเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนด้วยนะในในในการดำเนินการโครงการครู เอ่อ ในการที่จะให้เขาได้ ได้ หมายถึงว่าให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสที่ดีนั้นนะครับมันก็คงจะต้องเริ่มจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ของ ครูอาจารย์และสถานศึกษานั้นด้วย นะครับว่าเราต้องการที่จะสร้างเขาออกไปให้มีอนาคตจริงๆนะสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดจาก พลังใจ นะครับที่เรามีความตั้งใจดีเหล่านี้นะครับ ก็อย่างที่พระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องระเบิดจากใจ นั้น ก็ต้องยอมรับว่าเป็นโครงการที่ทำให้พวกเราต้อง มีภาระเพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งถ้าหากว่าเราระเบิดจากใจแล้ว เป็นสิ่งที่หาค่าไม่ได้เลยนั่นก็คือความอิ่มเอมใจที่เราได้สร้างคนขึ้นมา ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ลูกเรานะครับแต่เราสร้างให้เขามีโอกาสนะครับและนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะ แล้ว ในโครงการดังกล่าวนี้นะครับอย่างที่ท่านผอ.ได้ได้นำรายงานนั่นคือ เราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยทั้งสามสิบแห่งที่เป็นวิทยาลัยในโครงการก่อนนะครับ โดยในรุ่นแรกเนี่ยเราก็นำมาสิบห้าแห่ง รุ่นที่สองก็อีกสิบห้าแห่งนะฮะเราทำพร้อมกันทั้งสามสิบแห่งไม่ได้เพราะมัน จะใหญ่เกินไปสำหรับกลุ่มคนที่จะมาหลอมทางด้านจิตใจ จริงๆแล้วท่านอาจารย์หยีซึ่งเป็นวิทยากร นะครับ รวมทั้งท่านผอ.ณัฐชัยเนี่ยได้ได้คุยกันมาแล้วว่า ถ้าจะให้ได้ดีที่สุดก็คือสามสิบคน นะแต่ว่าใน สามสิบคนเนี่ยมันจะต้องทำถึงสามรุ่น ในขณะที่ระยะเวลาเราก็มีจำกัดเพราะว่าสำนักนโยบายและแผนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะให้งบประมาณมาก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเราต้องใช้ให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบกันยาเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะ ลดเหลือแค่สองรุ่นแต่อาจจะเป็น เป็นเขาเรียกรุ่นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นนะครับในในในวันนี้เนี่ยเราจะได้มารู้ว่าครูของ พระดาบสเนี่ย นอกจากจะมีองค์ความรู้แล้วเนี่ย เรายังได้มีการพัฒนาเป็นครู hands on ด้วยใช่ไหมครับ นั่นก็คือครูจะต้องทำอะไรได้ดีได้เป็นนะครับ ครูต้องมีความเชี่ยวชาญในอาชีพนั้น นะครับ มีความรู้ลงลึก นะ แต่ว่าถ้าหากเรามาเน้นเรื่องทักษะเรื่องอะไร เราก็จะพบว่าปัญหา เด็กเนี่ย อาจจะปรับตัวไม่ทัน พอปรับตัวไม่ทันนี่ก็มันเป็นผลให้เกิดการออกกลางคันมากขึ้น นะครับ พอเกิดการออกกลางคันมากขึ้น เอ่อ เราก็สูญเสีย เอ่อ โอกาสที่เราจะพัฒนาคนของประเทศชาตินะครับ ให้เขามีโอกาสที่ดีเนี่ย นั้นตรงตรงนี้นะครับ ทางสสเนี่ย ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ว่า เราควรจะต้องลดการออกกลางคันของผู้เรียนด้วย การที่เรามาเน้นทางด้านทักษะมากเกินไปบางครั้งผู้เรียนปรับตัวไม่ได้ก็ก็เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เด็กออกกลางคันได้ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในในในวันนี้เนี่ยสสจึงมาย้ำเน้นเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณความเป็นครู การสอนอย่างไรที่จะทำให้ทั้งครูทั้งผู้เรียนเนี่ยมีความสุข นะครับ แล้วก็ทำให้ทั้งครูทั้งผู้เรียนเนี่ย เอ่อมีความเป็นกันเอง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน แล้วก็เปรียบเสมือนกับว่ามาเรียนแบบอาสมฤาษีนะครับ ก็คือทั้งครูทั้งผู้เรียนเนี่ยมีความใกล้ชิดกันรักและผูกพันกันนะครับ อันนี้แหละครับคือที่มาของ Humanized Education นะครับ เพราะฉะนั้นใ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 นสามวันที่ท่านมานี่ก็อยากให้ท่านได้ร่วมกิจกรรมนี้ให้เต็มที่นะครับ ดึงเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปใช้ ในขณะที่ท่านต้องดูแลผู้เรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อในวันที่สามเนี่ยนะครับ ทุกคนอาจจะมานำเสนอเทคนิควิธีการในการสอนอย่างไร ที่สอนแล้วทำให้ผู้เรียนมีความสุขไปด้วย แล้วได้ความรู้ไปด้วย ได้ทักษะไปด้วยนะครับ พอหลังจากที่เราทำความเข้าใจในวันแรกแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับวิธีการกระบวนการแล้วนะ วันที่สองก็นำไปสู่ลงลึกทางจิตใจได้ยังไง นะครับ เราจะเกิดความรักความเมตตากับผู้เรียนได้อย่างไรนะครับ แล้วก็วันที่สามก็นำไปสู่ว่า พอเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปสร้าง ชุดหรือว่าเทคนิคการจัดการเรียนรู้หรือจัดการเรียนการสอนได้อย่างไร ให้มันออกมาแล้วมันมันไม่แข็ง มันไม่ตึงตัวจนกระทั่งผู้เรียนเรียนแล้วเบื่อ นะครับ อันนี้ก็ก็ถือว่าพวกเราเป็นโอกาสที่ดี นี่หลายๆคนอาจจะกังวลว่าตัวเองไม่ได้ผ่านหลักสูตรครู Hands On มานะครับ แล้วจะทำอย่างไรนะฮะ ความเข้าใจหรือการพัฒนาจะเป็นอย่างไร เมื่อคืนนี้เราก็มีการประชุมคุยกัน กับทีมวิทยากรและก็ทีมสำนักนโยบายและแผนและทีมของสารพัดช่างเพชรบุรีนะครับ ทางวิทยากรคือท่านอาจารย์หยีพรณัชชัยเนี่ย นะฮะ ก็ก็จะจะมา เอ่อติว เป็นการปรับพื้นฐานเพื่อให้ทันกันนะครับ อาจจะใช้เวลาช่วงใดช่วงหนึ่ง เดี๋ยววิทยากรก็คงจะไปวางแผนว่าจะเติมกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจว่า ถึงแม้มันจะไม่ได้ผ่านครู Hands On มา แต่ถ้าท่านมีใจอ่ะอยากจะสร้างจิตวิญญาณความเป็นครู มันไปได้นะครับ ก็อย่าได้กังวลใจในเรื่องนี้นะฮะ และที่สำคัญคือสสไม่ได้มองแค่ เก้าสิบ คนนะครับ เราต้องการที่จะเอา เก้าสิบ คนเนี่ยไปเป็นแม่ไก่ เพราะฉะนั้นที่ท่านนั่งอยู่นี่คือแม่ไก่นะที่จะต้องฟักไข่ให้ได้นะฮะ นะครับ แต่ละคนถ้าไปขยายผลสู่เพื่อนครูในวิทยาลัย จะทำให้ทั้งวิทยาลัยเป็นครู Hands On เออเป็นครู Humanized Education นะครับ แล้วก็มันอาจจะขยายผลไปข้ามสถานศึกษาได้ด้วยอะไรด้วย ในอนาคตข้างหน้า ผมเชื่อว่าการสอนที่ต้องระเบิดจากภายในเนี่ย มันจะเป็นหัวใจสำคัญ นะครับ ในวันนี้แม้แต่กองทุนกสศก็เริ่มหันมาสนใจ ผมผมผมต้องพูดเลยนะครับว่าเราเริ่ม สถานศึกษาแห่งความสุขมาหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีห้าแปด นะครับ พอ ช่วงหลังมานี้ก็บางเบาหรือหายไปนะ แต่บางสถานศึกษาก็ยังเดินอยู่ แล้วในขณะเดียวกันก็ทำ สถานศึกษาที่เป็นจิตปัญญาขึ้นมานะครับ ต้องต้องขอเอ่ยชื่อเลยก็ ท่านผอ.อนัทชัยเนี่ยตอนระหว่างที่เป็นผอ.อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง ก็ได้มาปรึกษาหารือกับผมว่าเอ๊ะถ้าจะเอาจิตปัญญาเข้ามาปลุกจิตสำนึกในครูพระดาบสเนี่ยจะได้ไหมจะมาขออนุญาตผมผมฟังดูแล้วเอ๊ะเป็นเรื่องที่ดีนะผมก็เลยบอกเอาเลยผอ.ณัฐชัยลองทำดู ถ้าได้ผลเราจะขยายผลแต่ถ้ามันไม่ได้ผลก็ ก็อาจจะหยุดแค่นี้แสดงว่าไม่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 ได้ผล นะครับก็ปรากฏว่าผอ.ณัฐชัยทำแล้วเนี่ย มันทำให้ครูเนี่ยเกิดความฮึกเหิม ครูกับลูกศิษย์มีความผูกพันกัน เด็กก็ออกกลางคันลดลงอะไรต่างเหล่านี้นะครับมันกลายเป็นว่าได้ผลดีนะผมก็ได้ให้ทาง อาจารย์ของมหาลัย นะครับสองสามมหาลัยเนี่ยได้เข้าไปนะก็เราไปสังเกตการณ์ที่ศรีสำโรง ก็ทุกคนเห็นตรงกันว่าเออการเอา ความเป็นจิตปัญญาเนี่ยหรือถ้าเราพูดแบบภาษาสากลก็คือ Humanized Education ซึ่งจริงๆแล้วถ้าแปลตรงตัวก็คือการจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ซึ่งมันจะคุมกว้างกว่าจิตปัญญานะครับเอ่อนี่ตอนนี้เกิดการ กระตือรือร้นว่าเออให้ความสนใจแม้แต่ในกองทุนกสศ ก็กำลังหันมาที่อยากจะมาเล่นเรื่องนี้นะครับในขณะที่เราเริ่มต้นกันมาก่อนเนี่ย เอ่อเราก็เลยคิดว่ามันจะต้องทำหลักสูตรนี้กับครูพระดาบสเราก่อน นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะขยายผลในอาชีวศึกษา แล้วก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทุกอย่างที่ระเบิดจากจิตใจเนี่ยผมว่ามันมันคือพระดำริที่พระองค์ท่านมองลึกแล้วก็ไม่ว่าจะเอาไปทำอะไร ไม่ใช่ว่าแค่ไปเป็นครูนะไปทำกิจการงานอื่นๆ ภารกิจอื่นๆ ถ้าทุกอย่างระเบิดจากภายในหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาแล้ว ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในวันนี้เราจึงเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับ แล้วก็หวังว่าในการจัดการอบรมในครั้งนี้เนี่ย เรามุ่งมั่นที่จะให้ท่านเนี่ย นำไปใช้ประโยชน์ในสถานศึกษานะครับ อย่าเพียงแค่มาอบรมแล้วเพื่อได้ใบประกาศไปใบหนึ่งแล้วก็เอาไปติดข้างฝา หรือเอาไปแนบเพื่อทำผลงาน ถ้าอย่างนั้นมันจะได้ประโยชน์น้อยมาก แต่ถ้าเราไปขยายผลเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเอาไปทำ กับลูกศิษย์ของเราก่อนเนี่ย นะครับ มันอาจจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมา ความคาดหวังของผมนอกจากจะให้ท่านไปเป็นแม่ไก่ขยายผลแล้วนะครับ เราหวังว่าจะได้โมเดลหรือได้เทคนิคดีๆ ที่แต่ละคนไปคิดในสาขาอาชีพของแต่ละคน มันอาจจะได้เป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้อาจจะมาขยายผลในการจัดการอาชีวศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นในในในเบื้องต้น หลังจากการ เปิดเสร็จเนี่ยทางผมกับท่านอาจารย์ดรสำรวย เราก็จะมา มาทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับ เพราะมันจะเป็นสะพานที่เดินจากการเป็นครูอาชีพแล้วเนี่ยมันก็ข้ามมาอีกขั้นหนึ่งละคือครู hands on แล้วตอนนี้จากครู hands on เนี่ยเราก้าวไปขั้นหนึ่งละเข้ามาสู่ครู Humanized Education นะครับ ท้ายสุดเลยนะที่เราหวังเป็นบันไดขั้นสุดท้ายที่เป็นขั้นสูงสุดก็คือ เราอยากจะสร้างสถานศึกษาแห่งความสุขที่เราเรียกว่า Happiness College นะครับ ก็ได้แต่คาดหวังว่าครูทั้ง เก้าสิบ ท่านนะซึ่งในครั้งนี้อาจจะมี สี่สิบห้า ท่านเนี่ย จะเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญ ที่จะนำพาไปสู่การจัดการศึกษารูปแบบใหม่ของอาชีวศึกษา แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานจริงๆนะครับ เดี๋ยวลงลึกเนี่ยผมผมกับท่านดรสำรวยก็จะมาบรรยายให้ให้ท่านได้รับรู้และทราบนะครับ เพื่อเป็นการปูฐานก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ การทำการจัดอบรมในครั้งนี้ ท้ายสุดอยากจะบอกท่านว่าการจัดอบรมในหลักสูตรนี้เนี่ยเราเน้นการทำกิจกรรม จะไม่เน้นวิชาการอะไรเหมือนกับหลักสูตรอื่นๆนะครับ เน้นที่จะละลายพฤติกรรม เน้นที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้นท่านแต่งตัวแบบตามสบายๆได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ในวันนี้เราจะไม่ซีเรียสเรื่องการแต่งกายหรือแม้แต่ห้องอบรมเราก็ไม่ได้จัดเป็นแบบคลาสรูมนะครับเราจัดแบบ ให้ทุกคนได้ปะทะสังสรรค์ได้มองเห็นหน้าเห็นตากันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้รู้จักกันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ทำกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่ให้ท่านมีความสุขแล้วก็มีความสนุก เราจะมีการประเมินเป็นรายวัน โดยคณะ นำทีมโดยท่านผอ.อนันต์ชัยนะครับก็จะมีคณะของสนผ.และคณะของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเนี่ยก็จะประมวลเป็นรายวัน นะครับว่าเออผลออกมาเป็นยังไงครูมีความสุขไหมที่มาอยู่ตรงนี้วันแรกนะอาจจะเครียดหน่อยวันที่สองดีขึ้นไหมวันที่สามเป็นยังไงอะไรต่างนะครับก็ ถ้าหากว่าการจัดการอบรมครั้งนี้ทั้งสามวันแล้วสร้างความสุขให้กับครูทุกคนเนี่ยแสดงว่าประสบความสำเร็จท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปขยายผลนะครับในโอกาสนี้นะผมถือว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เรา ก็ ถือว่าทุกคนมีความพร้อมแล้วนะครับในบัดนี้ ผมขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครู Hands On สู่การจัดการศึกษาด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งเรียกว่า Humanized Education รุ่นที่หนึ่งณ บัดนี้ขอบคุณครับ